ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แต้วณฐพรถ่ายรูปหน้ากระจกในชุดออกกำลังกาย มีกระแสดราม่าออกมาเรื่อยๆ ไม่ให้ได้หยุดหายใจกันเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยแต้วณฐพรที่ในช่วงนี้ดูเหมือนเธอจะต้องเจอดราม่าอยู่ไม่น้อย หลังจากที่เธอได้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ติ๊กต็อกมักจะออกมาเผยคลิปทั้งเต้นและลิปซิงค์ออกมาให้ได้ชมกัน แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางกลุ่มที่เข้ามาดราม่าบางส่วนก็ชอบที่เธอเก่งมากความสามารถ แต่บางส่วนก็อยากเห็นลุคใสๆของแต้วมากกว่า และแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าสักเท่าไหร่แต้วณฐพรก็ไม่เคยหวั่นอย่างเช่นโพสต์ล่าสุดเธอได้ออกมาเผยภาพแซ่บๆเซลฟี่ตัวเองผ่านกระจกอวดชุดออกกำลังกายออกมาให้ได้เห็นกัน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาชมเพียบ แต่ก็ดูเหมือนจะเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้ว เมื่อมีชาวเน็ตหลายๆท่านต่างเข้ามาคอมเมนต์โฟกัสผิดจุดวิจารณ์ถึงภาพของแต้วเช่น โชว์มือถือหรือโชว์อะไรคะ โฟกัสแต่หน้าอก หน้าอกเป็นอะไรแดงอะเปลี่ยนไปมากเลย